ซ่อนกลิ่น เป็นเรื่องของหญิงสาวนางหนึ่งชื่อหลิวจือหว่างบิดาของนางชื่อหลิวเฮ่อซู เมื่อครั้งที่บิดาของนางยังเป็นขุนนางอยู่ก็ถูกใส่ร้ายป้ายสีว่าทุจริตจนต้องโทษถูกยึดทรัพย์ ท่านแม่ซึ่งกลัวว่านางจะเดือดร้อนจึงฝากบ่าวชราผู้รับใช้ให้คุ้มครองนางไปยังบ้านของท่านยายที่หลิงหนาน บ่าวชราต้องการช่วยชีวิตของนางจากการถูกตามล่าสังหารจึงขายนางให้กับผู้ค้ามนุษย์เพื่อจะได้ตัดร่องรอยจากการถูกติดตาม คนค้ามนุษย์ก็บอกกับนางว่าต่อไปห้ามเอ่ยถึงชื่อของตัวเอง เพราะคนทางบ้านของนางล้วนตายหมดแล้ว ตอนนี้ผู้ค้ามนุษย์ก็ขายนางให้กับครอบครัวชาวนาแห่งหนึ่ง ครอบครัวชาวนานั้นคิดจะให้นางเป็นสะใภ้ในบ้าน โดยจะให้แต่งงานกับลูกชายปัญญาอ่อนของพวกเขา กล่าวถึงในเมืองหลวง ซุ่นเหอฮ่องเต้ได้เคยมีพระราชโองการมั่นหมายให้จินเหลียนหยวนและเซิ่งเซียงเฉียว สาเหตุก็มาจากความรักในครั้งวัยหนุ่มของฮ่องเต้ไม่สมหวัง พอพระองค์เห็นจินเหลียนหยวนก็ดูแล้วคล้ายกับตัวเองเมื่อยังหนุ่ม และเมื่อเห็นเซิ่งเซียงเฉียว หน้าตาก็เหมือนคู่รักเก่าของตน จึงอยากจะผูกด้ายแดงให้กับคนทั้งสอง ฮ่องเต้มองในระยะไกลเห็นคนทั้งสอง ก็นึกว่ารักชอบกัน แต่จริงๆแล้วเซิ่งเซียงเฉียวเป็นหญิงที่อารมณ์ร้าย เอาแต่ใจตัวเอง ทำให้จินเหลียนหยวนไม่ชอบใจอย่างมาก แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้น เมื่อเซิ่งเซียงเฉียวหนีตามพระเอกละครไป ทำให้เซิ่งเซียนเหอผู้เป็นบิดานำเรื่องไปปรึกษากับฉือหนิงอ๋องบิดาของจินเหลียนหยวน และปรึกษากับหลานชายที่ชื่อเฉิงเทียนฟู่ ฉือหนิงอ๋องเป็นบุตรชายคนโตของฮ่องเต้และหญิงต่ำศักดิ์เขาคิดว่าจะได้เป็นฮ่องเต้ครองราชย์ต่อจากพระบิดา แม้ว่าตอนนี้จะมีรัชทายาทที่เป็นน้องรองของเขา ผู้ซึ่งเกิดจากเถียนฮองเฮา แต่รัชทายาทก็ป่วยน่าจะมีอายุไม่ยืน เมื่อฮ่องเต้ถูกใจในลูกชายของเขามีพระราชโองการมั่นหมายในครั้งนี้ เขาจะล้มงานมั่นนี้ไม่ได้ เฉิงเทียนฟู่จึงเสนอให้นำหญิงสาวที่มีใบหน้าคล้ายกับเซิ่งเสียงเฉียวนำมาแทนตัวจริงไปก่อน แล้วค่อยๆติดตามตัวจริงกลับมา เฉิงเทียนฟู่จึงเล่าให้ท่านลุงเซิ่งฟังว่าตอนที่เขาไปไหว้บรรพบุรุษที่บ้านชนบท พบเห็นหญิงสาวที่หน้าตาเหมือนเซิ่งเซียงเฉียว ฉือหนิงอ๋องจึงส่งองครักษ์ไปจับตัวนางกลับมา หลิวจือหวานผู้มีหน้าตาคล้ายเซิ่งเซียงเฉียวถูกจับกลับมาที่ตระกูลเซิ่ง โดยมีสาวรับใช้ของเซิ่งเซียงเฉียวติดตามอยู่ข้างกาย องครักษ์ที่ไปจับตัวในครั้งนี้ก็ยังตัดหัวของผัวเมียบ้านชาวนามาข่มขู่ว่า หากไม่ให้ความร่วมมือจะถูกตัดหัวเช่นเดียวกันทำให้ทั้งหลิวจือหวานและสาวรับใช้จำเป็นต้องอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเฉิงเทียนฟู่ได้เล่าถึงเรื่องราวและเหตุการณ์ที่นางจะต้องปลอมตัวเป็นเซิ่งเซียงเฉียวการปฏิบัติตนและมารยาทจะมีหมู่มัวคนหนึ่งคอยสอนให้ส่วนเหตุการณ์นิสัยหรือผู้คนรอบๆตัวของเซิ่งเซียงเฉียวก็ให้นางถามจากสาวรับใช้ที่อยู่ข้างกายที่ชื่อหนิงเยียนเพราะหนิงเยียนเคยอยู่ข้างกายของเซิ่งเซียงเฉียวตัวจริงมาตลอดหลิวจือหว่านก็ไม่ได้เปิดเผยถึงชื่อเดิมของนาง นางคิดว่าในเมื่อบิดาของนางและครอบครัวถูกใส่ร้ายนางจะต้องตามสืบเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกทั้งจะต้องตามหาท่านยายและคนของสกุลจางครอบครัวของท่านยายอีกด้วยว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่เมื่อเป็นเช่นนี้นางจึงยอมตกลงอยู่ในสกุลเซิ่งอีกทั้งเฉิงเทียนฟู่ก็ยังบอกกับนางว่าหากเสร็จงานในครั้งนี้แล้วเขาจะให้เงินทองกับนางไปก้อนหนึ่งอีกด้วย แต่แล้วในวังหลวงเถียนฮองเฮาก็เกิดอยากจะเรียกตัวเซิ่งเซียงเฉียวเข้าเฝ้าตระกูลเซิ่งก็ได้แต่บอกว่าตอนนี้เซิ่งเซียงเฉียวป่วยรอให้อาการดีขึ้นก็จะนำเข้าเฝ้าแต่ที่แท้แล้วฮองเฮาเป็นผู้ส่งให้หลานสาวที่ชื่อเถียนเพ่ยหลงไปชักนำให้เซิ่งเซียงเฉียวหนีตามนักละครไปนั่นเองเถียนฮองเฮากับชือหนิงอ๋องขัดแย้งกันมาตลอดชือหนิงอ๋องต้องการจะแย่งบัลลังก์ของรัชทายาทที่เป็นบุตรของเถียนฮองเฮาเมื่อเซิ่งเซียงเฉียวตัวปลอมเข้าเฝ้าฮองเฮาด้วยหน้าตาที่คล้ายกับตัวจริงเพียงแต่ตัวเล็กและเพรียวกว่าจากที่บอกว่าป่วยหนักจึงพอจะเชื่อได้ว่าเป็นความจริงทำให้ฮองเฮาโกรธที่หลานสาวทำแผนการผิดพลาดหลิวจือหว่านอยู่ในตระกูลเซิ่งในฐานะเซิ่งเซียงเฉียวต้องมีเรื่องกับอนุภริยานางไปอีเหนียงและลูกสาวเซิ่งเซียนหลันแต่ทุกคนก็ต้องแปลกใจที่ตอนนี้เซิ่งเซียงเฉียวแต่ก่อนเจ้าอารมณ์ตอนนี้กลับมีเหตุผลมากกว่าแต่ก่อน ตอนนี้ครอบครัวของเฉิงเทียนฟู่เกิดเรื่องขึ้นแล้วเหตุด้วยนางเถียนเพ่ยหลงแม่ม่ายตระกูลเถียนที่เป็นหลานของฮองเฮาตอนนี้เกิดตั้งครรภ์ลูกของเฉิงเผยเหนียนซึ่งเฉิงเผยเหนียนก็คือบิดาของพระเอก และนางเถียนเพ่ยหลงก็ต้องการที่จะแต่งเข้ามาเป็นภรรยาเอกไม่ยอมเป็นอนุภรรยา เฉิงเทียนฟู่จึงยุมารดาให้หย่ากับบิดานางเซิ่งกุ้ยเหนียงมารดาของเฉิงเทียนฟู่ ก็บอกเงื่อนไขข้อตกลงให้แบ่งทรัพย์สินของเฉิงเผยเหนียนเป็น3ส่วนให้เฉิงเทียนฟู่1ส่วนน้องสาวพระเอกเฉิงเต๋อฉิง1ส่วนแล้วนางก็จะหลีกทางให้เถียนเพ่ยหลงเป็นภรรยาเอกส่วนนางกับลูกชายและลูกสาวก็จะกลับไปยังตระกูลเซิ่งของมารดาและยังคงให้ลูกๆใช้นามสกุลเฉิงเหมือนเดิม กล่าวถึงตระกูลเฉิง เดิมเป็นตระกูลพ่อค้า ร่ำรวยเงินทอง มีร้านรวงที่ทางมากมาย เฉิงเทียนฟู่ได้ร้านค้ามา จะบริหารจัดการร้านค้าก็ยังประสบการณ์น้อย อีกทั้งก็ยังถูกกลั่นแกล้งจากเฉิงเผยเฟิ่งผู้เป็นลุง หลิวจือหว่าน นางเคยมีประสบการณ์เรื่องยาและสมุนไพร ซึ่งเรียนรู้มาจากท่านยายที่เป็นหมอผู้มีชื่อเสียง ก็เข้ามาช่วยเหลือดูแล เฉิงเทียนฟู่จึงบอกกับนางว่าให้นางดูแลร้านขายยาให้กับเขา แล้วเมื่อนางเป็นอิสระเขาจะยกร้านขายยาให้กับนาง ตอนนี้หลิวจือหว่านนอกจากจะดูแลร้านค้าแล้ว ก็ยังดูแลเรื่องราวในบ้านอีกด้วย และด้วยนิสัยที่เปลี่ยนไปจากเดิม ผู้หญิงผู้เฒ่าหรือท่านย่าก็รักนางมากขึ้นกว่าเดิม เฉิงเทียนฟู่และจินเหลียนหยวนเป็นศิษย์ร่วมศึกษากัน มักจะมีการพบปะกันอยู่บ่อยๆ จินเหลียนหยวนเมื่อพบกับหลิวจือหว่านในนามของเซิ่งเซียนเฉียว ก็ให้นึกรังเกียจนาง เขายังไม่รู้ว่านางก็คือตัวปลอม เขาคิดว่านางใจแตกหนีตามผู้ชายไปแล้วกลับมาอีกครั้ง ต่อไปหากจะต้องแต่งกับนางที่มีมลทิน เพียงแค่คิดเขาก็นึกรังเกียจแล้ว ตอนนี้เซิ่งเซียนเหอก็ได้แต่งนางหวังซื่อเข้ามาเป็นภรรยาเอก ทำให้อนุภรรยาไปอีเหนียงไม่พอใจเป็นอย่างมาก เดิมทีนางไปซื่อคิดว่ามารดาของเซิ่งเซียนเฉียวที่เป็นภรรยาเอกคนเก่าเสียชีวิตไปแล้ว นางจะได้เป็นภรรยาเอกแทน แต่ท่านย่าเห็นว่าคุณสมบัติของนางไม่เพียงพอที่จะขึ้นมาเป็นภรรยาเอกได้ แต่นางหวังซื่อภรรยาเอกคนใหม่ อยู่ในตระกูลบัณฑิต กิริยาเรียบร้อยอ่อนหวาน นางหวังซื่อภรรยาเอกเมื่อแต่งเข้ามาในบ้าน ก็ให้แปลกใจว่าคำล่ำลือในเชิงลบของเซิ่งเซียงเฉียวที่ร้ายกาจนั้นไม่เป็นความจริง เพราะเซิ่งเซียงเฉียวที่นางเห็นต่อหน้าคนนี้ กลับเป็นคนที่มีเหตุผลทำดีกับนางมากๆ อีกทั้งยังสนใจศึกษาเกี่ยวกับการรักษาเกี่ยวกับสมุนไพร นางหวังซื่อจึงมอบตำราเล่มหนึ่งและบอกว่า นี่คือหนังสือของสหายเก่าผู้ศึกษาวิชาแพทย์ เห็นว่าเจ้าสนใจในวิชานี้จึงขอมอบให้เจ้า พอหลิวจือหว่านเห็นมุมหนังสือที่เขียนว่าจินซี นางจึงรู้ว่านี่ก็คือตำราของท่านยาย และสหายเก่าของนางหวังซื่อก็คือ มารดาของหลิวจือหว่านนั่นเอง ในเมืองหลวงมักจะมีงานเลี้ยงสังสรรค์จากกลุ่มคุณหนูตระกูลต่างๆ หลิวจือหว่านก็หาโอกาสพบปะกับคุณชายคุณหนู หรือฮูหยินของพวกขุนนาง เพื่อออกสืบเรื่องราวของบิดาของนาง นางพบว่าในปีที่เกิดเรื่องขึ้นนั้น ท่านพ่อของนางรับผิดชอบเสบียงยุทโธปกรณ์ในกองทัพ และมีปัญหากับต่งฉางกง ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของฉือหนิงอ๋อง ต่อมาเมื่อถูกกล่าวโทษ ผู้ตัดสินคดีก็คือเถียนเสียนจง เป็นผู้สะสางคดีแต่เพียงผู้เดียว ทั้งสามตระกูลร่วมมือกัน พอทั้งสามแบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์จากการยักยอกทรัพย์สินแล้ว หลังจากนั้นตระกูลเถียนก็พุ่งทะยานจนผลักดันให้เถียนซื่อกลายเป็นฮองเฮา หลังจากนั้นฉือหนิงอ๋องและตระกูลเถียนก็แยกห่างจากกัน แต่ก็มีคนผู้หนึ่งชื่อหลิวเฮ่อซู พยายามเรียกร้องความเป็นธรรมให้จนพ้นคดี เขาพลิกคดีสำเร็จแต่ครอบครัวตระกูลหลิวก็สูญสิ้นไปแล้ว หลิวจือหว่านนางเคืองแค้นกลุ่มคนที่ทำร้ายบิดาของนาง ทำลายวงตระกูลของนาง แต่กลุ่มผู้ทำร้ายเป็นถึงโอรสองค์โตของฮ่องเต้ และในตอนนั้นฉือหนิงอ๋องก็เป็นแม่ทัพปราบกบฏ เป็นเสาหลักที่จะส่งเสริมความมั่นคงของแผ่นดิน ฮ่องเต้จึงจำเป็นต้องสละเบี้ยเพื่อรักษาขุน ซึ่งเบี้ยตัวนั้นก็คือบิดาของนางนั่นเอง ในวังหลวงมีการแข่งขันการแกะสลักน้ำแข็งของแต่ละตระกูล คู่แข่งสำคัญก็คือตระกูลเฉิง โดยมีเถียนเพ่ยหลง เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะชนะ แต่ก็ด้วยความอิจฉาตาร้อนอยากทำลายครอบครัวตระกูลเซิ่ง จึงให้คนยืมมือของไปอีเหนียง อนุตระกูลเซิ่ง ที่ตอนนี้อิจฉาหูหญิงคนใหม่ ไม่อยากให้นางหวังซื่อได้หน้าได้ตาจากการแกะสลักน้ำแข็ง ไปอีเหนียงจึงวางกำมะถันผสมดินปืน ทำให้รูปสลักน้ำแข็งที่กำลังจะนำเข้าวังเกิดความเสียหาย แต่หลิวจือหว่านก็แก้ไขรูปสลักน้ำแข็งจนชนะรางวัลที่หนึ่ง เมื่อมีการสอบสวนเรื่องระเบิดในบ้าน จึงกลายเป็นว่าไปอีเหนียงเป็นต้นเหตุ ทำให้ไปอีเหนียงถูกส่งไปยังบ้านชนบทของตระกูลเซิ่ง โดยบอกกับคนทั่วไปว่าป่วย และถูกกลับไปรักษาตัว เซิ่งเซวียนเหอได้ปรึกษากับเฉิงเทียนฟู่ว่าอยากจะจัดการเรื่องราวที่เกี่ยวกับเซิ่งซิงเฉียวตัวปลอม เพราะไม่อยากให้ฉือหนิงอ๋องใช้เรื่องนี้มาบีบคั้นให้เขาทุจริตต่อหน้าที่ขุนนาง จึงตกลงกันว่าจะให้นางแกล้งป่วย แล้วเดินทางไปรักษาตัวในบ้านชนบท หลังจากนั้นก็จะประกาศว่านางเสียชีวิต เฉิงเทียนฟู่จึงบอกกับนางว่าตอนนี้เขาสืบจนรู้แล้วว่าที่แท้ นางก็ชื่อหลิวจือหวาผู้ที่ครอบครัวของนางเคยถูกให้ร้ายว่าทุจริต เขาก็ยังบอกกับนางอีกว่าครอบครัวของท่านยายและสกุลจางของนางล้วนเสียชีวิตไปหมดแล้ว เพราะถูกโจรปล้น แต่ที่จริงแล้ว ฉือหนิงอ๋องเป็นผู้ส่งคนไปฆ่าปิดปากคนทั้งตระกูล เขายังบอกกับนางอีกว่าเขาได้เตรียมทางหนีทีไล่ไว้ให้นางแล้ว เขาจะส่งนางไปที่ทะเลใต้ ตระกูลเซิ่งทั้งหมดจึงเดินทางไปบ้านชนบท แต่ระหว่างเดินทาง ฉือหนิงอ๋องต้องการยัดเยียดบัญชีทุจริตให้เซิ่งเซียนเหอ เขาจึงส่งนักฆ่าไปสังหารคนแล้วนำสมุดบัญชีโยนไว้ในที่เกิดเหตุ แต่เฉิงเทียนฟู่ได้ขอกำลังคนมาช่วยไว้ได้ เพียงแต่เซิ่งเซวียนเหอ กลับเสียชีวิตไป แผนการหนีของนางก็เป็นอันยกเลิก ตอนนี้ทั้งหมดก็เดินทางกลับเมืองหลวงเพื่อจัดงานศพของเซิ่งเซวียนเหอ เฉิงเทียนฟู่ได้เล่าเรื่องของเซิ่งเซียงเฉียวตัวปลอม และเหตุการณ์เกี่ยวกับฉือนิงอ๋องให้ฮูหยินผู้เฒ่าทราบเรื่อง ฮูหยินผู้เฒ่าเซิ่งก็คิดไว้แล้วว่าฮ่องเต้ยังไงก็ไม่ประหารบุตรชายของตนเองแน่นอน นางจึงสารภาพเรื่องเซิ่งเซียงเฉียวตัวปลอม ว่านางก็เพิ่งรู้เรื่อง นางบอกให้ฮ่องเต้ให้อภัยแก่เซิ่งเซียงเฉียวตัวปลอม และขอให้ยกเลิกการมั่นกับซื่อจื่อลูกชายของฉือนิงอ๋อง พร้อมกันนั้นนางก็จะพาครอบครัวตระกูลเซิ่งเดินทางกลับบ้านนอกที่เยี่ยนโจว ท่านย่าหรือฮูหยินผู้เฒ่าบอกกับหลิวจือหวานว่าเจ้าจงเก็บความแค้นของเจ้าไว้ก่อน รอให้โตกว่านี้ค่อยหาทางก็ยังไม่สาย เพราะตอนนี้นางอายุเพียง 12 ปีเท่านั้น หลังจากที่พวกเขาไปที่เยี่ยนโจว พวกเขาก็ใช้ชีวิตในชนบทสักพัก แล้วเฉิงเทียนฟู่ก็มาบอกกับครอบครัวว่าเขาจะไปเข้าร่วมกับกองทัพ อีก2 ปีเขาจะกลับมา และตอนที่นางอยู่ที่ชนบท นางก็ได้มีโอกาสช่วยรักษาพิษให้กับรัชทายาทที่เดินทางมาพักผ่อนกับพระชายา ซึ่งผู้ที่วางยาพิษให้เขาก็คือฉือหนิงอ๋องนั่นเอง ตอนนี้นางหวังซื่อภรรยาเอกก็คลอดลูกแฝดชายหญิง หลิวจือหวานได้เขียนจดหมายติดต่อกับเฉิงเทียนฟู่ตลอดเวลา3 ปี นางเป็นคนดูแลบริหารงานการค้าขายแทนเขา จึงรายงานทั้งการขายพร้อมกับเล่าเรื่องรายละเอียดของคนในตระกูลให้เขารับรู้ ตอนนี้พวกเขาติดต่อกันทางจดหมาย สนิทสนมกันยิ่งกว่าตอนที่อยู่ด้วยกันเสียอีก ถึงตอนนี้ก็จบเล่ม2ของเรื่องซ่อนกลิ่น โปรดติดตามเล่ม 3 4 และ 5 ในซ่อนกลิ่นตอนต่อไปใน EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ